ก็สวัสดีทุกๆคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกมที่ชื่อว่า Mini World Block Art กันอีกแล้วนะครับ Minecraft ผมไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่แต่ Mini World ผมถูกใจกว่า ก็เลยเดี๋ยวจะเล่น Mini World ให้แต่แต่เดี๋ยว คลิปในวันนี้นะครับ ผมจะมาสร้างตัวละครที่มีชื่อว่าโพโพนะครับโพโพคือตัวอะไรหรอ มันคือไอ้ม่วงนั่นเองน้องม่วงที่โผล่มาจากท่อแล้วก็ไปกินเราน่ะ โอเคมาเริ่มสร้างกันเลย ทุกคนเคยเจอน้องม่วงไหม ผมผมเคยเจอนะ มันดึงขาผมตายเลย โอเคเอาบล็อกประมาณไหนดี คิดว่าประมาณนี้พอละมั้ง เดี๋ยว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 เอาใหม่เอาใหม่ ต้องมาเริ่มใหม่อีก โอเค เราจะ เราจะวางให้มันเป็น ยี่สิบบล็อกเนาะ ตะกี้คือกี่บล็อกเนาะ เอาใหม่ เอาสักสิบ เอายี่สิบบล็อก สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอเค แล้วก็ เอาขึ้นไปสัก สัก เอ่ม ยี่สิบบล็อกดีกว่า เดี๋ยว เอาใหม่เอาใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เอิ่ม สักเก้าบล็อกก็พอละมั้ง ก็สีดำเดี๋ยวจะเอาเป็นตาน้อง <laughs> หรอ ผมว่าไม่ได้นะ ถ้าเกิดผมสร้างตาน้องตาโบล่ะ เออ ผมเคยทำไอ ผมเคยสร้างน้องเขียวมาแล้ว เดี๋ยวคลิปสุดท้ายเดี๋ยว เดี๋ยวตอนจบเดี๋ยวผมจะเปิด เปิดรูปที่ผมถ่ายมานะครับ สักห่างทีละสองบล็อกก็พอดี โอเคได้แล้ว โอเคห่างทีละสองบล็อก <laughs> น้องไก่น่ารักจังเลย น้องไก่น่ารักจังเลย ขอดูน้องหน่อย น่ารัก แต่ผมขอสร้างก่อน คลิปนี้เดี๋ยวผมจะตัดเวลานะครับ แล้วสำหรับความมืดนะครับ ต่อไปก็จะทำตาให้น้อง ทำตาให้น้องจุดนี้แล้ว เอิมทำตรงไหนดี ตรง ตรง ตรงนี้แล้วกัน โอเค ต้องแทะบล็อก เอาตาน้องโตๆเพราะปกติตาสีม่วงจะโตนะครับ นี่ใช้ได้เลย นี่ใช้ได้เลยครับ
ฟังบ้างไหมครับ
ก็เสร็จแล้วสำหรับท่อของ เอ้ย ไม่ใช่สิ ความมืดของน้องนะครับ ต่อไปเราก็จะมาทำตานะครับ ทำตาก่อน โอเค เริ่มจากตรงจุดตรงนี้เลยนะครับ ผมจะต้องทำให้ตาน้องโตหน่อย แต่ผมไม่ทำตาน้องเหล่หรอก เพราะว่าผมต้องทำตาน้องเขียวตาเหล่เพราะว่าปกติน้องตาเหล่ โอเค ตากี่บล็อกนะ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่นะ โอ้สี่บล็อกทำไมมันใหญ่จัง สี่บล็อกทำไมมันใหญ่จัง โอเคสี่บล็อก ไว้ตรง นี่แล้วกัน เดี๋ยวก่อนนะ โอเค เริ่มจากจุดไหนหรอ ของตาอีกข้างหนึ่งนะครับ ก็ขอดูหน่อย อือก็เป็นประมาณแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ตรงนี้กี่บล็อก หนึ่งสองสามสี่ สี่เนาะ สี่ โอเค อันนี้ เดี๋ยวก่อน โอเค ใช้ได้ไหมเนี่ย โอเค แล้วก็เอา ไอ้บล็อกสีขาวมันออก มันไม่เกี่ยวกับ แล้วก็เดี๋ยว ก่อนนะครับ เราต้อง ลืม โอเคเลย อันนี้สองบล็อกแล้วสาม เดี๋ยว เอา เอาอย่างนี้ดีกว่า ใครหลับ ไก่ เอาหมาป่ามาจากไหนเนี่ย เอาอะไร อ๋อ เอ๊ะทำไม หมาป่าตาเขียวเหรอ แล้วก็ น้องหมาตาเขียว ทำให้เสร็จนะครับ เสร็จแล้วก็ทำตา ทำลูกตา นี่นะครับตาของน้อง เหมือนตาน้องจะต้องโตกว่านี้นะ
ขออนุญาตครับอันนี้ คือแม่ผมมารับแล้วครับ แต่ว่า แต่ว่า ช่วยกดช่วยกดแชร์ช่วย subscribe ด้วยนะครับฝาก เบอร์
โอเค เพิ่มให้ ตาโตขึ้น แล้วก็
Yes งั้นเรามาลุยกันคนละคลิปกัน ก่อนเลย
ใกล้เสร็จแล้ว โอ้ย
Yes.
เย่ เสร็จแล้ว แล้วก็ทำลูกตาดำ กี่บล็อก หนึ่ง สอง สาม สามบล็อก สามบล็อก ตาเท่ากันครับ เอ เดี๋ยว รู้สึกเหมือนว่า นี่กี่บล็อกนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า
นี่เอาขวดไปทิ้ง
ห้าบล็อก แล้วอันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นึกว่าตาไม่เท่ากันสักอีก ถ้าผมเสร็จดูว่าผลงานมันจะเป็นยังไง
วิ่งไปเลยดีกว่า
<laughs> โอเค แล้วก็ใส่ต่อ
ดูแล้ว ก่อน
ขอดูหน่อยว่ามันเป็นยังไง เออ ก็ ทำดีอยู่ แล้วก็คือ ต่อไปก็คือมือน้องเอา เอาตรงไหนดี ถ้าเอาตรงนี้มันจะได้ไหม คิดว่าไม่ได้นะ โอเค เอาตาน้อง เอามือน้อง อ่ะ ตรงนี้ดีกว่า มือน้องต้องผอม หวังว่าจะผอมพอแล้วมั้ง โอเค หวังว่าจะ งั้นต้องเพิ่มกว่านี้ ให้ แขนน้องยาวกว่านี้อีก โอเค พอหรือยัง ยัง อ๋อเดี๋ยว ผมต้องทำรายละเอียดอันหนึ่งด้วย คือ นี่ คือน้องเอามือ <laughs> คือน้องเอามือ ชื่อ โอเค คือน้อง เอามือลง โอเค แล้วก็ ดูตลกยังไงก็ไม่รู้น่ะ ผมวาดมือน้องไม่ค่อยเป็นน่ะ อย่างนี้ได้ไหม แล้ว คือน้องมีสี่แขนหรือมีห้าแขนเนี่ย เดี๋ยว ใกล้เสร็จแล้ว โอ้ my gosh อย่างนี้ดูได้ไหม อ๊ะ โอเคเดี๋ยวผมจะตัดคลิปนะครับ กว่า โอเคก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ ช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์ ช่วยกด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็ แขนน้องดูแบบ เบียวเลยนะครับ ก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย